เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้รับชมทุกท่านค่ะ ค่ะ และดิฉันนางสาว Wanita Raksakit รหัสนักศึกษา 406210052 นักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 3 ห้อง 2 ค่ะ และสำหรับในวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการประมวลผลงานทั้งหมดในรายวิชาการจัดการศึกษาปฐมวัยเชิงพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มและงานเดี่ยวค่ะ จะมีอะไรบ้างนั้นเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันในส่วนของงานกลุ่มกันก่อนนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันนะคะได้สนับสนุนงานของคุณครูโรงเรียนเทศบาลเมืองปะดังเบซาค่ะ รับผิดชอบห้องของคุณครูจุฬาลักษณ์ขาวดำชั้นอนุบาล2/1ค่ะ ค่ะสำหรับงานกลุ่มชิ้นแรกนะคะก็คือจะเป็นการติดตามการเรียนการสอนในหน่วยที่1ค่ะ ก็คือการสรุปตารางกิจกรรมในหน่วยที่1นะคะว่าคุณครูได้ทำการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมอะไรบ้างในหน่วยนี้ค่ะ ค่ะหน่วยที่1นะคะก็จะเป็นหน่วยหนูน้อยผู้มีพลังแห่งความดีงามในตนเองนั่นเองค่ะ ค่ะและเช่นกันค่ะและหน่วยที่2นะคะก็จะติดตามงานการเรียนการสอนของคุณครูว่าคุณครูได้ทำการเรียนการสอนอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างในหน่วยที่2ก็คือหนูน้อยในโลกวิถีใหม่ค่ะประสบการณ์ที่ได้รับนะคะจากการได้ติดตามงานของคุณครูนะคะดิฉันก็ได้ทราบว่าคุณครูโรงเรียนเทศบาลเมืองปะดังเบซาเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนอย่างไรสำหรับในโครงการวิจัยพัฒนาสมรรถนะเชิงสันติภาพเด็กปฐมวัยในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เด็กได้ศึกษาค่ะ ก็คือว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัวดิฉันมากค่ะที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนเด็กในอนาคตค่ะค่ะหลังจากที่กลุ่มของดิฉันนะคะได้ติดตามการจัดการเรียนการสอนของหน่วยการเรียนรู้ที่1และหน่วยการเรียนรู้ที่2ของคุณครูแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ได้มาทำวิดีโอประมวลภาพการจัดการเรียนการสอนทั้งหน่วยที่1และหน่วยที่2ค่ะ มีภาพความประทับใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างไรบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปงานชิ้นที่2นะคะจะเป็นการ ผลิตสื่อเพื่อสนับสนุนการสอนของคุณครูค่ะและสำหรับกลุ่มดิฉันนะคะก็ได้ผลิตวิดีโอเพลงในที่มีชื่อว่าเพลงความปลอดภัยค่ะซึ่งจะสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่1หนูน้อยผู้มีพลังแห่งความดีงามในกิจกรรมที่7เล่นอย่างมีสติและปลอดภัยนั่นเองค่ะและนี่ก็คือวิดีโอที่กลุ่มดิฉันได้ช่วยกันทำนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับคุณครูพี่จีนค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพี่นีมค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับครูพี่ส้มค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูพี่ตาค่ะ และวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูทั้ง4คนค่ะ คุณครูทั้ง4คนนะคะ จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงค่ะ เพลงมีชื่อว่าอะไรเอ่ย เพลงมีชื่อว่าความปลอดภัยนั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเล่นอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะ เรามาทำกิจกรรมเต้นประกอบเพลงกันก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
โปรดระวังจงระวังโปรดระวังจงระวังข้างในและข้างนอกให้ความใส่ใจ
เมื่อเธอนั่งเล่นอยู่ในบ้านมีหลายสิ่งไม่ควรสัมผัส
เตารีดไม่ไม่ปลั๊กไฟไม่ไม่
ห้ามปีนป่ายชั้นวางของ
ทำไมล่ะ มันจะลงมา
เมื่อเล่นอยู่สนามเด็กเล่นต้องระมัดระวังอย่ายืนบนนั้น
ชิงช้ากระดานหก
อย่าลงแบบนั้น
หัวลง
ต้องคอยมองนะไม่งั้น
นั่นอะไร เธอจะเตะโดนเพื่อน
ไงเด็กน้อยเธออยากจะมาดูลูกหมาไหม
ช่วยฉันได้ไหมขาของฉันหัก
เมื่อมีคนแปลกหน้ามาคุยกับเธอตะโกนไปดังๆ
ไม่ฉันไม่ไปกับคุณไม่ฉันไม่รับมันไม่ให้ผ่าน
เธอต้องเรียกร้องความสนใจ
ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้รับจากการทำสื่อการเรียนการสอนวิดีโอเพลงความปลอดภัยนะคะ ดิฉันก็ได้ ฝึกเทคนิคการทำวิดีโอ การ หาเพลงประกอบที่สอดคล้องกับเนื้อหาการเรียนรู้ค่ะ เพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กค่ะ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองค่ะ ค่ะงานชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นการรายงานความก้าวหน้าของแผนพัฒนาโรงเรียนและบริเวณโรงเรียนค่ะสำหรับแผนพัฒนาบริเวณห้องเรียนโรงเรียนนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะที่พวกกลุ่มของดิฉันได้เสนอไปนะคะ ค่ะสำหรับประสบการณ์ที่ได้นะคะจากการเสนอแผนพัฒนาโรงเรียนและบริเวณโรงเรียนและกิจกรรมทั้งหมดสื่อที่พวกดิฉันกลุ่มของดิฉันนะคะได้ผลิตแล้วก็ส่งไปให้ทางโรงเรียนนะคะก็ ให้ทางโรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กค่ะ ประสบการณ์ที่ได้นะคะก็คือดิฉันได้ ฝึก ความ ยังไงคะฝึกทักษะในการทำสื่อการเรียนการสอนนะคะที่เด็กๆสามารถนำไปเรียนรู้ได้แล้วก็ทำให้ช่วยเพิ่มให้การ เรียนการสอนของเด็กมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าสื่อการเรียนการสอนมีความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัยมากๆค่ะ แล้วก็ดิฉันก็ดีใจมากค่ะที่ได้ นำสื่อนะคะที่ตั้งใจทำแล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งไปให้น้องๆได้ใช้ในการเรียนรู้ค่ะ ค่ะและงานชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นงานกลุ่มใน เรื่องของให้สมาชิกในกลุ่มนะคะร่วมกันวิเคราะห์ทฤษฎีของบอนฟรอนเบรนเนอร์นะคะว่า คืออะไรทฤษฎีนี้คืออะไรแล้วก็นำมาใช้ในรายวิชาการจัดการศึกษาปฐมวัยเชิงพื้นที่อย่างไรและศึกษาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับการออกแบบการพัฒนาสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมายค่ะ นี่นะคะก็คือผลงานและก็ สิ่งที่พวกหนูนะคะได้ช่วยกันวิเคราะห์และร่วมกันศึกษาหาความรู้ในทฤษฎีของบอนเฟรนเบรนเนอร์นั่นเองค่ะ งานชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอรายงาน PLC ค่ะก็คือให้สมาชิกในกลุ่มนะคะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับPLC ค่ะว่า PLC คืออะไรนำมาใช้ในสถานศึกษาและนำมาใช้กับนักเรียนอย่างไรนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราได้ร่วมกันระดมความคิดแล้วก็ช่วยกัน ค้นหาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับ PLC นั่นเองค่ะ ไปนะคะจะเป็นส่วนของ งานเดี่ยวนะคะที่ได้ทำค่ะสำหรับของดิฉันนะคะสำหรับงานเดี่ยวชิ้นแรกนะคะจะเป็นการประเมินค่ะหรือว่าเป็นการทดสอบนะคะก็คือจะให้นักศึกษานะคะวิเคราะห์ทฤษฎีของบอนเฟรนเบรนเนอร์นะคะเกี่ยวกับการวางแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยเชิงพื้นที่ของห้องเรียนและโรงเรียนที่ได้รับผิดชอบค่ะก็นี่จะเป็นผลงาน ข้อสอบที่ดิฉันได้ระดมความคิดของตัวเองแล้วก็ประมวลมาเป็นแบบนี้ค่ะ ไปจะเป็นงานจิตอาสานะคะก็คืองานที่ดิฉันนะคะ ช่วยงานของคุณครูในที่โรงเรียนที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะคะก็คือจะเป็นการช่วยคุณครูทำใบงานค่ะจะเป็นหน่วยที่6นะคะแล้วก็ดิฉันจะทำในกิจกรรมที่5 6 7นั่นเองค่ะกิจกรรมที่5นะคะก็คือน้ำเพื่อทุกสรรพสิ่งค่ะกิจกรรมที่6ก็คืออากาศเป็นพิษชีวิตอันตรายค่ะกิจกรรมที่7ก็คือจัดการขยะให้ถูกวิธีและปลอดภัยค่ะกิจกรรมที่8ก็คือพลาสติกแปลงโฉมนั่นเองค่ะและนี่นะคะก็คือใบงานที่ดิฉันได้ช่วยคุณครูทำค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกที่ได้จากการที่ดิฉันได้เรียนในรายวิชาการจัดการศึกษาปฐมวัยเชิงพื้นที่นะคะดิฉันได้รับประสบการณ์ มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการ ผลิตสื่อหรือว่าจะเป็นการช่วยงานจิตอาสาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นการทำใบงานหรือว่า อะไรก็ตามค่ะอย่างแล้วก็ที่สำคัญนะคะดิฉันได้รู้เทคนิคในการสอนออนไลน์การผลิตสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ได้เยอะแยะมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎีว่าภาคปฏิบัติค่ะแล้วก็ดิฉันมั่นใจว่าหลังจากที่ จบการเรียนในคอร์สการจัดการศึกษาในรายวิชาการจัดการศึกษาการปฐมวัยเชิงพื้นที่นะคะดิฉันจะสามารถเป็นครูที่ดีในอนาคตได้ค่ะ ค่ะและสำหรับการสรุปประมวลกิจกรรมทั้งหมดที่ได้ทำในรายวิชาการจัดการศึกษาปฐมวัยเชิงพื้นที่ทั้งงานกลุ่มและก็งานเดี่ยวนะคะ ของดิฉันก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ